มันยกได้อยู่
สวัสดีค่ะนะคะ
แต่ว่าเขาใส่เสื้อขาว
มาแล้วนะคะ
เราต้องยกสองคน
ยกขึ้นแล้วนะคะ ป้าหล่อทั้งคู่เลย
โอ้โหธรรมดาครับผม
จะได้สี่แล้ว
ธรรมดาแหละ
ได้ประมาณสี่
ใครๆก็ว่าอย่างนั้น
หล่อทั้งคู่เลย
เป็นคู่เลย
โอ
สิได้ยุหก้
สาธุสาธ
จะได้หกุ
ไม่หกหรอกน่าจะสี่หรือห้า
ขึ้นไปอีก
น่าอยู่ได้
ได้หกเพียงวะ
ได้
แบบไม่ต้องไอ้นั่นมากเลย
พี่พ่อฟื้นบอกว่ากระเทิดเอาเบิร์ดซาวาซัน
โอ้ยมันกันเบียดกันโพด่
เพิ นยันบ่ได้ใส่เพิ่นยันบ่ได้ใส่เพิ่นว่าเอาเบิร์ดซะ
ได้หกได้หกมันเพราะว่าถ้าเราใส่ยัดไปอีกมันจะเบียด
เป้าไปอย่าง
งั้นเอาห้าไปชิด
เอาหก
ได้ไหมหก
พอก็ต้องไปกัน
อ๋อได้ โอ้โหนี่ไงได้หกชุดเลยนะคะ
เอาพื้นสามก็โอเค
หกก็เหี่ย
หกก็เหี้ยนะ
หกก็เหี่ยเลย
แล้วสรุปรถพ่อฟื้นใช่ไหมไม่ใช่รถลุงเนาะ
ปิดเลย
ปิดไม่ได้แล้วห้าพอมั้ง ไปได้อยู่ใช่ไหม
เดี๋ยว
ระวังอันนี้นะอย่าดันนะ
เดี๋ยวมันขาด
เออเดี๋ยวไม่
ห้าแล้วห้า
เอาห้าพอ
เอาห้าพอ
เสื้อเลือดลุ่งพร้อมนะมันจะไม่ไป
เมื่อกี้ทีแรกใส่ไปหกตอนนี้ห้า
ค่ะ
ห้าหก
ค่ะ
ห้าหก
ห้าหก
ห้าหกมาแล้วนะฮะ
เอาไปไว้ตรงกลาง
โอ้ได้เหมาะพอดีเลย
ผ้านี่นะนี่เขาส่งมาเพื่อถวายวัด
เอาอันขับรถออกไป
มา ไม่รู้ว่าจะถึงไหนนะ
ของพ่อฟื้น
<laughs> สาธุสาธุนะคะไปแล้วนะคะ
นี่แหละลุงบ้านไปใส่ล่ะ
เตรียมขึ้นรถแล้วนะคะ
เอามาแม่รถอ่ะ
ฝนก็ยังหยดอยู่นะคะนี่ฝนนะคะ ทุกคนวันนี้กระเป๋าใหม่หมดเลยนะ
เปิดตัวกระเป๋าใหม่นะ
กระเป๋า พากระเป๋าใหม่ไป
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
กระเป๋าใหม่นะคะ ทุกคนนะคะ
วันนี้เราสะพายกระเป๋าใหม่นะ
นี่ ปุ๊ก็เหมือนปุ๊จังเลยนะคะ
เอา ป้าดาเจ้าได้กระเป๋าใหม่ด้วยเหรอเอ้าไม่ใช่ดิ
จ้านี่ แม่นอันนี้แหละอ๋อไม่ใช่อันนั้นน่ะมันวัยรุ่นก็เลยเอาให้น้องวิวไปแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าอันนี้ของผู้ใหญ่ใจดีให้
ปุ๊นะนี่นะ
อันนี้คือมันเหมาะกับแม่ดาเพราะว่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าหน่อยนะคะนี่ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าหน่อยนะคะแต่ปุ๊ก็เหมือนจับสลากเหมือนได้ทุกคนนะจับสลากได้แบบว่าเหมือนจัดให้เลยเนาะปุ๊เนาะ
เอารถลุง
เอารถลุง
ของปุ๊ก็เหมือนปุ๊นะคะของ
สี่พอดี
เรารถที่พ่อฟื้นก็เอาไปใช้ต้นเทียนอยู่ในห้อง
แอนก็เหมือนแอนนะคะของแม่ดานั้น วัยรุ่นเอาไปให้น้องวิวน้องวิวถูกใจมากเลยน้องวิวบอกว่าสวยมากๆเลยแม่
วันนี้ไปแต่เช้าใช่ไหม
สวยมากๆนะจน
วันนี้เขาไปแต่เช้าใช่ไหม
ลูกสะใภ้ก็ยังอยากได้
พอดีวัด พระไปขึ้นบ้านใหม่อยู่ อาจจะเลทนิดนึง กว่าจะลงมากว่าจะยกก็เกือบ9 โมงแล้ว
ขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านที่ FC ก็เตรียมพร้อมนะคะ FC ก็เตรียมพร้อมไปทำบุญด้วยกันนะคะ วัน ทำบุญ9วัดด้วยกันนะคะ FC จ๋า
ทั้งไหลทั้งคลิปแล้วเจ้าเนาะ ปล่อยผ่านทั้งช็อตเลยเนาะ
โอ้ย
โอ้
เมื่อวาน
แต่ได้เงินเดือนหลายเดียวมาผ่านทั้งช็อตเลย
โอ้ยเจ้าอย่าว่าหลายสาธุสาธุ
แบ่งเด้อ
สาธุสาธุ
เออเอามาแบ่งเด้อ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญที่เมตตาแม่ดาช่วยดูคลิปดูไลฟ์ให้เด้อขอบคุณขอบคุณขอบคุณชิดด้วยเด้อที่แนะนำ FC ให้ มาชมคลิป
ไปเบิ่งนะ FC
มาชมคลิปให้แม่ดาเด้อ
ซุเมอร์แล้วได้หลายก็ปล่อยแล้ว
เอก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 ครับ
ว้า เอกเอก
เอาของมาอีกก็ได้ใช่
ซุเมอร์แล้วได้หลายก็ปล่อยแล้ว
ถอยมาทำไม
มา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 
อันนี้จะอีหยังบุกกันเลยลูกพ่อยี่ฟืนนี่
มันเหียงทางพี่กับพ่อทางพี่กับพ่อ โอ้ยที่แม่ขี้พญาเนาะ
นี่นาทีไหนเอาไป
ปวดแล้ว
โหนี่ไง คนขับรถไม่พูดไม่จะเอ้าคนรอมาอีกหนึ่ง โอ้โห พระเอกมา FC โอ้ยค่อยไม่อยู่เลยไม่เห็นพระเอกมา
น้ำดำกับมืดทึบเนี่ย
มืดตึ๊บได้แล้วมืดตึ๊บ
มันเลยหายากเนาะทั้งดำทั้งมืดเนาะ
เอา ไปที่ซองไปทางคุณ ซองคนยกของนี่
หลายคนจะดัง
โคนทางคน
ทั้งดำทั้งมืดมาอยู่ด้วยกัน
มืดตึ๊บเลยล่ะไป
ทั้งดำทั้งมืดอยู่ด้วยกัน
ค่อยๆหน่อยเด้อค่อยๆหน่อยเด้อกะละมังมันสิอันนี้
กะละมังมันสิกรอบอ่ะ
ค่อยๆเด้อ
มืดกับดำนี่ อ่อนกระดูกกระเดี่ยวนะ
ผมมีสว่างนะพวกเจ้าอยู่น้ำกันเนี่ยผมมีสว่างเลย
อย่า
เบาๆกันหน่อยนะคะ
ไม่เบาๆจังไหนคนตั้งหลาย
ถ้าเราได้ทำบุญก็อิ่มบุญไปด้วยกันนะคะ มีความสุขนะคะ มีความสุขคือถ้า FC ได้เข้ามาดูมาชม FC ก็ได้บุญไปด้วยกันนะคะ FC ก็ได้บุญไปด้วยกันยกมือสาธุนะคะ ใจก็เป็นบุญแล้วนะคะ โอ้โห
เป็นจังไดมืด
คู่นี้ทั้งมืดทั้งมืดทั้งดำเลยนะคู่นี้นะ
ยกสังฆทานไอ้ถวายต้นเทียนอะไรสิได้สว่างสวายน้ำพระเจ้า
โอ้ย มันสิสว่างจังไดมันก็มืดกับดำคือเก่านั่นแหละ
ทีมงานรองท้องก่อนนะคะ ตามถนัดนะคะ
แถลงการเด้
บางท่านก็กล้วยนะคะ บางท่านก็กาแฟนะคะ บางท่านก็โกโก้นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานั่งยิ้มอยู่ตรงนี้นะคะ ยิ้มอิ่มสุขนะคะ อิ่มบุญนะคะ ได้บอกบุญให้ FC ทั่วโลกก็อิ่มสุขอิ่มบุญนะคะ ทานกาแฟไปแล้วนะคะ ก็ยิ้มอารมณ์ดีเลยนะเนี่ย
ผมใส่ถุง
เตรียมพร้อมแล้วนะคะนี่ค่ะ
มา เด้อครับ
ครับผม
ข้าวอีหยังโอ้ข้าวผัด
ได้4ชุดนะคะ
ข้าวผัดบนนี้นะ
ใช่ เดี๋ยวบองเดี๋ยวบอง
รถลุงนะคะ มาค่ะ FC กินข้าวด้วยกันจ้าจ้าจ้า ไปเราก็ต้อง กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ
กองทัพพิการเท่านั้นแหละ
โอ้ ย
<laughs>
หาว่าวหลาย
มันกำลังสิสวนกันอยู่นี่
โน้ขานี่
กองทัพพิการแล้วเดินด้วยท้อง
ขานั่นแบบ
บ้า
เสือ
ไอ้เจ้ากองทัพเขาก็เดินด้วยขาเลย
<laughs> เอาก็ต้องอิ่มก่อน
เวลาเราเข้าไปเราจะได้ไม่
แต่ท้อง
จะ
เกะกะด้วย
ต้องอิ่ม
ท้องต้องอิ่มจะได้อารมณ์ดี
แต่ต้องเดินด้วยขาเด้
จะได้บุญหลายๆ
ถ้าเดินด้วยท้องไม่แต่คนพิการเท่านั้นเลยอะ
เอาละ
<laughs>
เอาละ
เดินไหมจะเดินด้วยท้องอีกไหม
กองทัพจะสิเดินด้วยท้องอีกว่าเจ้า
กองทัพต้องเดิน
ด้วยขา
ด้วยขาแต่ว่าต้องเติมพลังด้วยอาหารให้ท้องอิ่มก่อนนะคะ
มาส่องใกล้ๆนี่สิยิงเขี้ยวใส่นี่
ไปหูกล้วยก็ เอาสักหนึ่งลูกก่อนนะคะทุกอย่างจะได้กล้วยๆนะคะ อันนี้ เมนูมื้อเช้าของเรา ข้าวผัดด้วยฝีมือป้าท้ายบ้านปะ ผัดกระทะใหญ่ๆใครอยากก็มาตักเลยนะคะกับข้าวมื้อเช้าของเรานะคะง่าย
มาเติมพลังก่อนไป
ๆอร่อยไหมย่า
อร่อย กินข้าวจะได้กินยา
ค่ะ กินข้าวแล้วก็กินยานะคะแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ